สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมา บอกทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการเล่นกิจกรรม ฮาโลวีนตัวนี้นะครับสองตัวนี้นะ ตัวนี้มันก็จะมีขบวนพาเหรดนะครับมาแจกลูกอมให้เรานะ หลังกิจกินอาหารนะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า มันกี่ทุ่มนะครับ น่าประมาณหลังกิจกินอาหารนั่นแหละครับ ก็ลองมาเดินที่เมืองพอนเทล่านะครับ ก็จะมีขบวนพาเหรดมาแจกลูกอมให้นะครับไปเก็บกัน ก็จะได้รางวัลต่างๆนะครับนะ แล้วก็ตัวนี้เนาะ ก็จะมีเด็กซนนะครับ วิ่งตามเมืองต่างๆแล้วก็วิ่งมาหาเรานะครับแล้วก็มาขอลูกอมจากเรานะครับ ถ้าเราให้ลูกอมเด็กเราก็จะได้ของรางวัลมานั่นเองนะครับ เป็นกล่องของขวัญมาเนาะ ก็ตัวนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกทริคให้ว่าเราจะวิ่งหาเด็กยังไงนะครับเพราะว่าตัวผมก็ เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า <laughs> มันต้องอยู่ในเมืองสักพักก่อนแล้วเด็กถึงจะวิ่งมาขอลูกอมนะครับตัวนี้ มา เราก็จะมาบอกจุดกันนะครับ หลักๆเลยจุดอ่ะมันก็จะมีตรงนี้กับตรงนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ เรายืนรอแค่จุดเดียวก็ได้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราให้จุดนี้ไปแล้วเราวิ่งไปอีกจุดหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่ได้เหมือนเดิมมันติดคูลดาวน์ครับ มันก็ต้องรออยู่ดีนะครับผมแนะนำว่าให้ยืนรอจุดเดียวไปเลยจบนะครับ อย่างตัวผมตัวเนี้ยก็ยืนรอ อยู่จุดนี้นะครับ มาตั้งแต่ นาทีที่57เนาะ เราก็จะรอประมาณ 5-6 นาทีนะครับค่อยวิ่งวิ่งวิ่งขยับวนๆดูนะครับ เดี๋ยวตัวเด็กก็จะวิ่งมาหาเราเองนะครับเดี๋ยวรอไปสักครู่นะครับเอามีแพ็คเด้งมาด้วยพอดีเลย แพ็คอะไรเนี่ย ตันไปก่อนนะครับ แล้วก็ลูกอมตัวนี้ ตัวนี้เนาะที่เราจะให้เด็ก ตัวนี้ ใช้ต่อรอบในการให้ก็ประมาณ 2-3 อันนะ น่าจะ 2 อันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ตัวนี้หาได้จากการ กดเคลียร์ดันต่างๆรายวันนะครับ เนี่ยกดเคลียร์ให้ดูเลย ปึ๊บ นี่ได้มา8อัน เชื่อว่า หลายๆคนน่าจะมีเยอะนะ ถ้าใครไม่รู้อะอย่างตัวผมมันมีเยอะมาก <laughs> มีเป็นร้อย เพราะว่าแบบ แทบจะไม่ได้ยืนอยู่ในเมืองเฉยๆเลยอะ ปึ๊บ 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 ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห เลยไปซะ เดี๋ยวเรารอสักแป๊บนะครับ รอสักตอน 10 โมง 2 นาที 2 หรือ 3 นาทีนะ เดี๋ยวเราค่อยวิ่งขยับขยับหาเนาะ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ต้องกด เคลียร์ quest ไปก่อนเนาะ ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวพิษตัวเด็กของผมนะครับ เอาไว้ buff เวลาเล่นกิจ time เนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปวิ่งหาตี้อื่น มีตัวนี้เรโวชิรับไปก่อน แทบจะไม่ได้ปล่อยฟาร์มเลยนะตัวนี้ดูดิ เต็มหลอดเลย คูณ6ผม หมดแล้วมีคลิปอะไรให้กดอีก กดเคลียร์ไปสักครู่นะครับใกล้ละ2 นาทีละ อย่างน้อยๆต้องยืนรอในเมืองเฉยๆ5 นาทีขึ้นไปนะครับ ประมาณ5 นาทีนะ ใน5 นาทีเนี้ยเราสามารถ ลงดัน TOC ก็ได้นะครับแต่ว่า ต้องให้ตัวเรา อยู่ที่เมืองพอนเพลล่านะครับเราต้องไม่ใช่หัวตี้ที่ไป กดเข้าดันที่เมือง ที่เมืองไอเนี่ยที่เมืองดัน TOC ที่ลงได้เราต้องไม่ใช่หัวตี้นะครับเราต้องยืนอยู่ในเมืองพอนเทล่านะครับ อย่างตัวนี้ก็ได้จูปิลอสเราก็ลงได้เหมือนกันนะครับแต่เพราะว่าตัวเราก็อยู่ในเมืองพอนเทล่าไง เวลาลงจบปุ๊บตัวเราก็เกิดในเมืองพอนเหมือนเดิมมันก็จะนับเวลาให้เราเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้นะ2 นาทีละเอาผมลองขยับดูเผื่อมายังไม่มานะ
ว่างๆก็เดินเล่นในพอนเทล่าดูนะคะ
มาแล้วเห็นไหม
เมืองที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์แห่งนี้
เนี่ ย วิ่งมาแล้ว
อาจจะมีเซอร์ไพรส์รอท่านอยู่ทุกซอกทุกมุมก็ได้นะ
จริงๆมันไม่ fix จุดนะครับว่าจะยืนตรงไหน จะยืนเฉพาะตรงนี้ไม่ fix นะครับยืนได้หมดเลยแถวๆนี้ แล้วเราต้องยืนอยู่นิ่งๆ ประมาณ5 นาทีแล้วเราก็ค่อยขยับตัวแล้วเด็กก็จะวิ่งมา ทีนี้ผมจะให้ลูกอมนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าให้ลูกอมมาให้ได้2 ครั้งนะแต่เราต้องกดเร็วๆนะเดี๋ยวรอดูว่าผมจะกดทันไหม ไม่ทันนะครับ <laughs> วิ่งไปแล้ว ถ้าแบบใครกดเร็วๆหน่อยมือเร็วๆหน่อยกดปุ๊บปุ๊บกดย้ำอีกทีนึงมันจะได้2 ครั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ดูของรางวัลที่เขาให้ก็ดีเหมือนกันนะถ้าแบบดวงดีๆเลยก็จะเปิดได้แบบขนนกนะถ้าผมได้เป็นขนนก เป็นกล่องขนนกตัวนี้ ที่ตัวเนี้ย สองตัวเนี้ย ในแต่ละวันน่ะ เขาน่าจะจำกัดรอบนะครับให้ได้ประมาณ 5-6 ครั้งนี่ผมก็จำไม่ได้นะครับประมาณนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าใครแบบเคยทำแล้วมีความเห็นที่แตกต่างหรือว่ามีทริคที่แตกต่างจากผมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ